I am
สวัสดีครับชาวเบนเทน
ที่คุมปือ
วันนี้วันก็จะมา แต่ยังไม่ถึงขั้นเจ้าตัวนี้หรอกนะ
ไม่มี
วันนี้ผมก็จะมาทำความรู้จัก
ไม่มีก่อนหรอก
เอเลี่ยนแต่ละตัวนะ ทำความรู้จักเอเลี่ยนตัวแรก Heat Blast ผมจะไม่ทำให้ดูนะ Heat Blast ก็จะเปิดคลิปไปแล้ว ไปตัวแรกกันเลย Freeze Black Freeze Black ก็จะเป็นเอเลี่ยนที่ใช้พลังไฟฟ้านะ เป็นใช้สายเคเบิลของมันอะไปเสียบกับอะไรก็ได้ที่เป็นของใช้ไฟ แล้วมันก็พ่นพลังสายฟ้า ตู้มออกมาจากพื้นก็ได้ เป็นเอเลี่ยนที่โกงไปครับเอเลี่ยนต่อไป ดิสโต โอเคดิสโตผมมาครั้งแรกก็คือภาคคลาสสิก ก็คือพลังแยกร่างนั่นเองแต่ภาคคลาสสิกเขามีข้อเสียก็คือ ถ้าหนึ่งเลยร่างแยกของแรก ดิโต้ได้ รับบาดเจ็บร่างจะโดนไปด้วยไปตัวอื่นครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเยอะๆเลย มีเยอะ คุณยังทำความรู้จักไม่หมดไอกายเอเลี่ยนที่ไม่มีดวงตาบนหน้าแต่มีเพียบก็คือพลังของมันก็คือสายฟ้านะครับ ก็น่าจะเป็นสายฟ้าเลเซอร์อะไรเหลืองๆนี่แหละ มองได้หลายทิศทาง แล้วก็มองได้ทุกทิศเลย โอเคครับไปเรื่องต่อไปตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก
หนูอยากกดแมงแคงพ่อ
นะ
หนูอยากกดแมงแคงพ่อ
ตัวนี้ไม่มีอะไรมากไปตัวต่อไป
หนูอยากกดแมงแคง
ไม่เอาอย่าไปยุ่งกับของพี่เขา
อันนี้น่าจะเป็นหมาป่า
หนูดูทีวีเหรอลูกหนูดูทีวีพ่อจะปิด
ชื่อวูฟอะไรนะ วูฟอะไรนะ โอเคไม่เป็นไรไม่รู้จักไปตัวต่อไป
ไม่
อันนี้ไม่รู้จัก
หนูจะดูกับพี่
แฟรงเกนสไตน์
ดูเฉยๆ
พลังสายฟ้า ไม่ค่อยรู้จัก เวบิ๊ก แค่ตัวใหญ่ แล้วก็เหมือนอุลตร้าแมน
หนูจะดูกับพี่อ่ะ
แค่นั้นแหละ
ทำไมพ่อ
ตัวต่อไป ตัวนี้ไม่มีอะไรมากไอ้ตัวต่อไปดิ
หนูจะดูกับพี่ทำไมอ่ะ
ก็ดูไปสิดูก็จะไปกดของเขา
ไม่ให้ดู อัดคลิปอยู่เลย นี่บอกไม่รู้ ตัวต่อไปครับ อัพชัก ผมไม่รู้มันโผล่มาภาคคลาสสิกหรือเปล่า ใครรู้ก็บอกทีนะก็คือ ตัวนี้ก็ อยู่ในภาคอมนิเวิร์กที่จะกิน ถ้าตัวใหญ่ขึ้นก็จะกินได้ใหญ่มากขึ้นและมันก็จะพ่นพิษออกมา ตัวต่อไป Ghost Freaks ก็แค่หายตัวได้โดยที่เขาไม่เห็นแล้วก็โจมตีได้แบบโกงๆ ตัวต่อไป ตัวต่อไป วนกลับไปเรื่อยตัวเดิม Accelerate วิ่งเร็วแค่นี้ วิ่งเร็วเตะเร็วโจมตีเร็ว ออกไปตัวต่อไป วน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  วนไปทางนู้นก็ได้ อู้ Four Arm เดี๋ยวเกนเมเทอร์ ตัวเล็กและสามารถควบคุมได้เก่งและใช้สมองแทนที่จะใช้กำลัง ไวมัสหมาที่ไม่มีตาไม่มีหาง แต่ใช้ เส้น ประสาทในการโจมตีแทน สติงฟลายสามารถพ่นเมือกออกจากตาได้และปากมันก็เหม็นน่าดู ตัวต่อไปตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวต่อไปมาครับ อัปเกรดเป็นเอเลี่ยนที่สามารถควบคุมได้ทุกอย่างควบคุมแม้แต่ ญาติของวิลแกตที่เอาลงลาวาได้เลย แคนนอนโบ ก็ ปรากฏตัวครั้งแรกก็ประมาณคลาสสิก ตอน
ต้องเกี่ยงก่อน
แล้วก็ เป็นพลังกลิ้ง นะ กลิ้งนี้ไม่รู้ชื่อแต่เป็นพลังของพืช
ไม่
ทำอะไร
เขาพูด
มันอะไรถ้าขาดยังไงมันก็จะกลับมาที่เดิมได้ไปตัวไป ลิปจอก็อยู่ใต้น้ำได้แต่อยู่บนบกได้ไม่นาน
ก็ไม่นาน
เดี๋ยว ฉีกกระชากไม่ได้ถึงเหล็กได้ถึงเหล็กอะยังขาดอะ ไปตัวต่อไปตัวต่อไป ไปเริ่มที่ฮิสบาร์น่ะ จะบอกไดมอนด์เฮดต่อ
เดมอนสุดเลย
อย่าพูด
นอนนอน
ต้องย้ายที่น้องผมมากวนพากเสียงเนี่ย มาอีกแล้ว ต้องหนีนะ หมดเวลาพากเสียงหมด ไกวมัดไปแล้ว เกมเมเทอร์ ห่วย บังคับยาก บังคับออมนิทิกยาก เฮ้ย
พ่อดูอะไร
ไปทางนู้นก็ได้ อย่างน้อยมันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งได้ อีกฝั่งลิปจอก็จะเป็นเอ็กซาเลต แสดงว่าน่าจะไปถึงฝั่งฮิสบัต
มา
จากการคำนวณ ไปอยู่ตัวกอฟฟิกนี่แหละ ไม่ได้เรื่องตัวอื่นหรอกมั้ง พูดถึงไดมอนด์เฮดเลยก็ได้มั้ง ไม่ต้องแปลงหรอก ไม่ต้องปรุงไม่ต้องแปลง ดูเงาไม่ออกสักตัว Four Arm มีสี่แขนและมีพลังที่สามารถ shockwave ได้ ไดมอนด์เฮดเป็นพลังของคริสตัลและก็มีตอนที่มีพลังผิดด้วย
โอ้ยเงียบๆหน่อยลูก เสียงเบาเสียงมันหนวกหู
โอเค ไป มันอยู่ในภาค Alien Force Swarm Fire ก็จะมีแบบ เป็นเขียวๆ แล้วก็เป็นไฟพลังไฟเหมือนเดิม Spider Monkey ก็เป็น ลิงผสมแมงมุม
พ่อไม่มีใคร
ลิงผสมแมงมุม เฮ้ยผิดด้าน
ไม่มีใครเล่น
กู
อ้าวก็เขาก็เล่นรีโมทหนูทำไมไปดูทีวีของหนูทำไมล่ะพี่มากวนเขาทำไมเรา
เขาสามารถแปลงร่างเป็นกรดได้แล้วก็หลอมละลายได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ดูก็ดูเฉยๆเสียงดัง
ไป
นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นนะเนี่ย
ต่อไป คูสโตนเป็นตัวที่โกงระดับหนึ่งของเบนเลยก็ได้ก็ว่าได้นะ ก็เป็นพลังแบบคริสตัลเหมือนไดมอนด์เฮดนั่นแหละ เอ็กโคเอ็กโคแยกร่างได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นได้แล้วก็มีร่าง Ultimate Brainstorm ก็คือ ตัวเอเลี่ยนที่ต้องเปิดสมองก่อนใช้งาน ยูมังซัวก็สามารถแยกร่างได้แล้วก็มีพลังที่แข็งแกร่ง เบนชอบใช้มากเลยนะ ถ้าใครรู้อ่ะ จะรู้บ้างเลยว่าเบนชอบใช้ เบนชอบใช้ฮิมังกซอมากฮิมังกซอมันก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์อ่ะ อันนี้ไม่รู้จักชื่อแต่สามารถบินได้เร็วแค่นั้นแหละ Spider Monkey ย้อนกลับนะ โอเคน่าจะมีแค่นี้มั้ง ต่อไป เดี๋ยว ultimate ที่ก่อนดิ ก็จะเป็นช่วงของร่าง ultimate Swarm Fire ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะส่วนใหญ่ผมจะไม่เคยดูแบบ ไม่เคยดูผมเกิดไม่ทันช่วง Ultimate Alien กับ Alien Force แต่คลาสสิกก็ได้อยู่ผ่านๆ Ultimate Go ไม่ด้วยเหรอ ไม่มี นี่มันก็ มาแล้วออกไป ที่ตัวไหนมันจะมีร่าง Ultimate บางตัว Ultimate Echo Echo ก็จะเป็นแบบ มีท่าไม่ตาย ก็แต่เขาบอกว่าสามารถแยกร่างได้แต่เขาไม่เห็นให้เขาไม่ทำให้ดู แค่นั้นแหละ อย่าไปผิดด้านดิ เอานี้ที่ไปผิดด้าน Cannon Bolt บอกไปแล้ว Ultimate Cannon Bolt ใครจะไปรู้ล่ะผมไม่เกิดผมเกิดไม่ทันน่ะ ไป Omniverse เลย Omniverse ผมเกิดทันอยู่ ก็จะมีช่วง Blocks ก็สามารถแปลงร่างได้ทุกอย่าง Cash Hopper เดี๋ยวก่อนสิ ยังไม่ได้บอกไอเล่น Cash Hopper โอเค Atomic ก็ได้ Atomic ก็จะเป็นการปล่อยลำแสงพิฆาตดวงตา นั่นแหละ แปลงเลย ไม่รู้เป็นตัวไหนละ ไม่รู้จริงๆโอ้ย
กำมือไว้สิ พ่อทำไมไม่กำมือไว้
ผมจะไม่รู้หมา
พ่อทำไมไม่กำมือเลยล่ะ
โอ้
พ่อทำไมไม่กำมือไว้ กำมือ
ยังไม่ได้บอกลักษณะ Cash Hopper เลยนะ เดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกันเดี๋ยวมันเกิน15 นาทีแล้วผมจะลงคลิปไม่ได้ขี้เกียจยืนยันมันชื่อ โอเค Cash Hopper
นี่
เป็นพลังที่แบบแค่กระโดดสูงแค่นั้นแหละ มันเป็นเอเลี่ยนที่ไม่ค่อยมีความสามารถ มันแรงเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวก่อนนะ
ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
เดี๋ยวกำมือก่อนนะอย่าเพิ่งเอาหมด
ไม่รู้จักชื่อจำชื่อไม่ได้
เดี๋ยว
น้องแมลงเหลืองสุดน่ารัก
กำมือก่อน
ที่ต้องเดินบนถนนดีๆไม่ได้นะ ต้องพ่นกด แล้วก็ต้องเดิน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 กว่าจะใช้พลังได้ก็ประมาณ10 นาทีได้อะ
สี่
แล้วก็ทำให้ใหญ่แล้วก็ยิงออกไป ฮู้ Shock Scorch ยังไม่บอกถึง Shock Scorch เลย
แม่จ๋า
โอ้ยจะแปลงร่างอะไรข้างหน้ากันนะ
ดูได้หรอ ไหน
ไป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  การไว้แท็กผมยังไม่บอกนะผมไม่รู้ แคช
หนูจะรัก่แม่หนูจะรักพ่อหนู
ไม่ใช Shock Scorch เป็นพลังแห่งสายฟ้า
จะ
แต่พี่แกมีแค่4 นิ้วนะ ออกมาตอนฮีโร่ยูไนเต็ด
จะรักน้องอีฟ
โทพีก็จะเป็น
มึงจะรักน้องอีฟเหรอ
การปล่อยควัน ออกมาแล้ว
หนูไม่รักพี่แล้ว
ใครที่ไปโดนมันก็เข้าจิตสำนึก ความกลัวอะไรแบบนั้น ก็น่าจะประมาณนั้น
พี่
โอเค
น้องไม่รักพี่แล้ว
โอเคเดี๋ยวให้ทำความรู้จัก
พี่เมย์ให้น้องอยู่ด้วย
กับ Alien X
ก็ให้นอน
Alien X อยู่ Omnitrix
พี่ไม่ให้น้องดูด้วยเหรอพี่
โอ้ยนอน
ให้น้องดูเฉย
ใช้ยากใช้ยาก ไอ้พวก มันก็จะมีแบบ โอ้ย Omnitrix แบบนี้ปวดหัว
หนูเล่นคนเดียวของพี่ก็ได้
Omnitrix แบบนี้มันใช้ยาก
ไม่ถึงเวลาเข้าไปนอนนู่นทำไมไม่ดูทีวีล่ะ
Alien X Alien X สามารถบันดาลได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เปิดทีวีให้น้องหน่อยสิ
สามารถบันดาล
ดูทีวีสนุกนู่น
สามารถทำได้ทุกอย่าง ว้าวว้าว เดี๋ยว โอ้ยนอ ใส่อยากแห้ง ไปไปไปอีกฝั่งเดียว
เออ
โอ้ย โอเค
ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้
เอ้าเกิดมาอีกแล้ว อย่าโอเค อามาดุยโลก็เป็นการแบบ ว่า บอกไม่ถูก ก็สามารถเปลี่ยนมือแล้วขุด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 ดินได้แค่นี้ ไปฝั่งไปฝั่งไปฝั่งนู้น เดี๋ยวปรับฝั่งนู้นนิดนึง เดี๋ยวเฝ้า เอเลี่ยนสายการพ่นน้ำก็จะ มีประมาณนี้แต่โกงนะ เป็นโกงมากเลยเขาสามารถพ่นน้ำได้เอเลี่ยนท้ายสุดของท้าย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  ท้ายท้าย ท้ายสุดแต่ไม่ท้ายสุดมาก โฟมังกซอโฟมังกซอโอเค โฟมังกซอก็คือฮิวมังกซอที่สามารถ แปลงร่าง ที่จะเป็น ฮิวมังกซอผสมกับ โฟร์อาร์ม 50% แล้วก็สามารถแยกร่างช็อคเวฟ แค่นี้ ฮิวมังกซอ ฮิวมังกซอกรุ๊ปซอก็จะเป็นการแบบ กูผสมกับฮิวมังกซอก็กลายเป็นฮิวมังกุซอ ก็ ถึง60ฟุต ต่อไป ตัวสุดท้ายสุดแล้ว Atomic X Atomic X ก็ เป็น Atomic ผสม Alien X ที่ จะขาด DNA ของ Alien X ก็คือทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าสเปซี่ละ 50% ไง โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน นะ สวัสดีครับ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  วันนี้ขอลาไปก่อน โอเค